เกษตรอินทรีย์ วิถีพอเพียง ภาพที่เห็นอยู่นี้คือสมาชิกเกษตรของกลุ่มผู้ผลิตข้าวคุณภาพ บ้านวังโป่ง ในอำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ที่กำลังคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวอย่างขมักเขม้น การผลิตข้าวของกลุ่มนี้ จุดมุ่งหมายก็เพื่อมีข้าวคุณภาพดีไว้กินในครอบครัวและชุมชนครับ
ช่วงนั้นที่พี่คิดทำคือมือตัวเองอ่ะเป็นเหน็บแล้วก็ปวด แล้วหลังจากทำข้าวตัวนี้มา2 ปีกินแล้วไอ้ตัวนี้หายไปโดยที่เราไม่ได้ไปหาหมอเลย ก็เลยตัดสินใจที่จะขยายพื้นที่ต่อหลังจากที่ทำแค่กินแค่1 ไร่ ส่วนของที่ดินนี่เป็นมรดกตกทอดมาจากปู่ย่าตายาย แล้วก็มาถึงตัวพี่เอง แล้วในส่วนของที่ดินของพี่ก็จะทำนาเป็นหลัก แล้วก็มีที่ของสปก.ที่เป็นสวนเป็นไร่ ตรงนั้นก็จะปลูกมันปลูกข้าวโพดหมุนเวียนกัน แต่จะเน้นตรงอินทรีย์เป็นหลักไม่ลงเคมีเยอะ ก็จะเริ่มปรับเปลี่ยน เป็นอินทรีย์ทั้งหมด
จังหวัดอุตรดิตถ์มีพื้นที่ทั้งหมด 9 อำเภอ เขตปฏิรูปที่ดินก็ครอบคลุมทั้งหมด 9 อำเภอเช่นกัน พื้นที่ที่เราได้รับมอบป่าเสื่อมโทรมจากกรมป่าไม้เดิม มีจำนวนทั้งหมด 412,000 กว่าไร่เศษนี้ เราจัดให้เกษตรกรไปแล้วในขณะนี้ประมาณ 290,000 ส่วนที่ดินเอกชนที่เราจัดซื้อมามีประมาณ 1,600 กว่าไร่ ตอนนี้เราจัดให้พี่น้องเกษตรกรเข้าทำประมาณ 178 ราย
ในกลุ่มของเรานะครับชื่อกลุ่มคือศูนย์ข้าวชุมชนบ้านนายซางครั้งแรกก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 49 ในความตั้งใจของกลุ่มเราคือรวมกลุ่มเพื่อการผลิต เพื่อมีการต่อรองกับพ่อค้าในเรื่องราคา แล้วก็มาปัจจุบันเราก็เริ่มเน้นเรื่องการปลูกพืชที่ปลอดภัยจากสารเคมี เราจะหันมาใช้สารชีวพันธุ์เป็นหลัก โดยเฉพาะเรื่องข้าวครับ เมื่อก่อนนี่ใช้สารเคมีเยอะ แม้แต่เขียดหรือกบโดดลงนาเนี่ยขึ้นมาตายเลย เมื่อก่อนเราไม่รู้และไม่เข้าใจเรื่องสารพิษมากนัก มาระยะหลังๆก็เริ่มเข้าใจว่ามันเป็นอันตราย ต่อสุขภาพเรา
ที่ทั้งหมดในประมาณ17 ไร่ ที่ทำเกษตรผสมผสานจะมีพืชทุกตัวที่เห็นอยู่ก็มีไผ่มีกล้วย มีมะปราง มีส้มโอ มีมะม่วงข่าตะไคร้กระชาย มีมะนาว พริกมะเขือ มีกระเจี๊ยบถั่วลิสงอะไรถั่วฝักยาวอะไรจะปลูกไว้กินหมุนเวียนตามฤดูกาลไว้กินในบริโภคในครัวเรือน ถ้าเหลือก็จะเอาไปขาย หรือว่าให้เพื่อนบ้านกิน ส่วนมากเน้นที่นี่ทำเกษตรปลอดภัยทุกอย่าง พื้นที่ 17 ไร่นะ เราจะทำแบบให้มันปลอดภัยทุกตัวที่พูดมาจะไม่ใช้สารเคมี
พูดถึงเรื่องรายได้นะครับ เมื่อก่อนทำเคมีมารายได้มันก็ใกล้เคียงกับทำอินทรีย์ครับ แต่ว่าเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องต้นทุนมันจะสูงกว่า ถึงผลผลิตของเคมีจะได้เยอะก็จริง แต่ต้นทุนก็สูง สรุปแล้วก็ได้น้อยกว่าอินทรีย์อยู่ดีครับ
ในส่วนของเกษตรกรที่ถือครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินนะถ้าหากว่าเรามีวิธีการหรือแนะนำส่งเสริมให้เขาทำเกษตรอินทรีย์ได้เนี่ยก็จะเกิดประโยชน์ต่อตัวเขาเองนะฮะคือผู้ผลิตก็ปลอดภัย แล้วผู้บริโภคก็ปลอดภัย ในเมื่อแต่ละคนผู้ผลิตก็ปลอดภัย ผู้บริโภคก็ปลอดภัย การที่เขาบริโภคในสิ่งที่ปลอดภัยแล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนทำเอง บริโภคเอง ขายได้ราคาที่สูง สิ่งต่างๆ เหล่านี้จะทำให้เขามั่นใจและรักและหวงแหนในที่ดินของเขาเองด้วยครับ
สปก.จัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ทำกิน พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร คุ้มครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรม